นี่ก็ผมก็ เอาอะไรมาแกะให้เพื่อนๆดูกันสักหน่อยนะครับตัวนี้ ไมค์ลอยเขาบอกว่าไมค์ลอยมันใช้ไม่ได้นี่ก็คือในส่วนของ receiver มัน อันนี้ก็ส่วนของเจ้าตัวไมค์นี่ครับ มี2ตัว มันใช้งานไม่ได้ แต่ใช้งานไม่ได้นี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันต้องมาแกะดูก่อนมันเป็น VHF ตัวนี้นี่เห็นไหมมันมีเสากะ ถ้าแบบ U มันสายกลางจะเป็นพลาสติก เดี๋ยวมาแกะดูกันดีกว่านะตัวนี้มันมีอะไรข้างในนะครับ <laughs> มันเป็นพลาสติกนะตัวนี้ตัวมัน จะมาดูกัน มันจะอลังการแค่ไหนนี่ครับเรามาดูเทคโนโลยีดีกว่าครับ ผมชอบแกะดูนะเพื่อน แกะดูเทคโนโลยี แกะดูว่า มีอะไรข้างในนะ โอ้โหมันเป็นอย่างนี้เนาะ สุดยอดมาก โอ้เนี่ย มันก็เป็นภาครับวิทยุ FM เห็นไหม เนี่ย CD 2003เนี่ยมันเป็นภาครับวิทยุ FM นะนี่นะเดี๋ยวผมซูมให้ดู เนี่ยเห็นไหม มีเจ้า ceramic filter มีอะไรด้วยนะครับ มันเป็นภาครับวิทยุ FM ดีๆนี่เอง ตัวนี้ก็ได้บังคับความถี่ที่ 256.9 เห็นไหม นี่นะครับ 256 ตัวนี้ 228.9 ตัวนี้ 256.9 นี่ ก็คือมันจะรับความถี่นี้แหละ ไอ้เจ้าตัวไมค์ก็เหมือนกันไอ้เจ้าตัวไมค์มันก็ แต่ในส่วนของตัวไมค์กับ ตัวนี้นะครับการสร้างความถี่คนละตัวกันนะถ้าเกิดเพื่อนๆ ถอดออกมาแล้วไปสลับกันมันก็จะไม่ได้นะครับ มันเป็นภาครับ FM โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยแล้วทีนี้มันไม่ดังนะมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็บอกมันไม่ดังอะไรครับผมก็เลยมาแกะให้เพื่อนดู มาดูเฉยๆนี่แหละว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ เป็นไงครับเพื่อนสุดยอดไหม มีสองข้างด้วย มีไมค์สองตัว นะครับ ความถี่ก็ต่างกันพอสมควรอยู่ในนะ256กับ228นะครับ โอ้โห เยี่ยมจริงๆเลย เยี่ยมตรงไหนวะเนี่ย นะครับนี่ก็คืออุปกรณ์สร้างความบันเทิงในรูปแบบของ ไมค์ไร้สายนี่ ไวเลสไมโครโฟนนี่ <laughs> ทีนี้ มันไม่ดังไปข้างหนึ่งหรือไงก็ไม่รู้นะ เนี่ย นี่เวลาเปิดเครื่องนะเวลาเปิดเครื่อง มันก็จะมีไฟแสดงสถานะว่ารับสัญญาณได้อย่างเช่นตัวนี้ในสีน้ำเงินใช่ไหม <laughs> นะครับ นี่ คือพวกนี้เนี่ยมันก็เหมือน VUFM เอ้าแล้วทำไมมันเวลาปิดแล้วมันไม่มีเสียงซ่าเพื่อนบางคนก็จะถามมาแบบนี้ เขามีวงจรน้อยดีน้อยอะไรนะก็เรียกวงจรสเกลนะครับ มันทำหน้าที่ที่ไหนอะที่ AC ตัวนี้ป่ะ เปรียบเทียบนะ เราก็ทำการปิดไม่ให้เสียงมันออกไป ตัวนี้หรือเปล่านะ ตัวนี้น่าจะใช่เนาะ แต่ตัวนี้นี่มัน UTC 31101นี่ไอตัวนี้คือตัวระดับรักษาระดับ ความดังเสียงให้มันคงที่ไอตัวเนี้ย คือถ้าเกิดว่าพูดค่อยๆเนี่ยมันก็ จะขยายเหมือนขยายสัญญาณขึ้นแต่ถ้าพูดแรงเนี่ยปุ๊บมันจะบีบสัญญาณไว้ไม่ให้มันแรงมากจนเกินไป ใน IC ตัวเนี้ย ถ้าไม่ดังก็เป็นที่ตัวนี้ได้ด้วย นะครับ ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วทีนี้ ถ้าเพื่อนสลับกันได้ไหมสลับกันเนี่ย สลับกันได้นะ สลับตัวนี้มานี่ตัวนี้มานี่ ถ้าเราจะเปลี่ยนคลื่นความถี่มันจากไมค์หนึ่งก็เป็นไมค์สองไมค์สองก็จะกลับมาเป็นไมค์หนึ่ง นะครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าแร่ตัวนี้คือแร่บังคับความถี่เนี่ย ตัวนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเวลาได้ไมค์ยี่ห้อเดียวกันมาเนี่ยทำไมมันใช้กันไม่ได้ นะครับเพราะว่าแร่ความถี่ มันคนละตัวกันนะครับ ซื้อรุ่นเดียวกันเลยเอาไปใช้ทำไมมันออกคนละคลื่นเขาใช้ตัวนี้มาคนละอันเพื่อป้องกันไม่ให้ว่าเวลาเอาไปใช้แล้วมันไม่กวนกันนะครับ แต่ละอันนี่ก็ความถี่ไม่เหมือนกันนะ แต่ ก็มีซ้ำกันอยู่นะครับในกรณีที่เอาไปใช้ หลายๆคนก็ซื้อแต่รุ่นเดียวกันนี่ไปมันมีโอกาสที่จะซ้ำกันได้เช่นเดียวกัน แต่ทุกวันนี้ในเทคโนโลยีพวกนี้ก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแปลงแล้วล่ะนะครับอย่างเช่นแทนที่จะเป็นบอร์ดใหญ่ๆแบบนี้ก็เหลือเล็กลงแค่จี๊ดเดียวครึ่งเดียวอย่างนี้เลยครับเนี่ย มันเป็นอย่างนั้น ตัวนี้ใช้งานไม่ได้มันน่าจะเป็นที่ตัวไมค์มั้งครับ ไมค์มันเปิดไม่ติดหรือไงไม่รู้นะ เท่าที่ดูมันก็ไม่เท่าไหร่ สนิมพวกนี้ก็ขึ้นนะเนื่องจากว่า ผู้ใช้ไม่ค่อยได้ดูแลแบตเตอรี่ก็ใส่ไว้อย่างเงี้ยนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างอย่างเนี้ย เห็นไหมครับ เวลาเพื่อนรับซ่อมนะเครื่องประเภทแบบนี้นี่เพื่อนต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับต้องมีภาครับแล้วก็ต้องมีตัวไมค์มาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาแต่ตัวไมค์นี่ถือมาซ่อมมันก็ทำไปไม่ได้เพราะว่างานมันจะไม่จบไม่รู้มารับกันได้จริงหรือเปล่านะครับ มันก็เป็นแบบนั้นนะเพื่อน นี่ถ้าเพื่อนรับงานก็เพื่อนก็ มีแต่ไมค์ก็ไม่ได้มีแต่ตัวรับก็ไม่ได้มันต้องเอามาเป็นคู่กันแบบนี้นะครับ มันเป็นแบบนั้น VR ตัวนี้เอาไว้ปรับอะไรอะปรับความดังหรือว่าปรับสเกลเนี่ย โอ้โห นะครับนี่คือเทคโนโลยีของอยู่ในตัวกล่องไมค์ลอยนะเพื่อนนะ ของ ZN101 นะครับ เลยแกะให้เพื่อนดูนะเหมือนกับการรีวิวเลย นะครับเป็นแบบนี้ นั้นเพื่อนยังไม่เคยเห็นหรือเพื่อนอยากจะซ่อม เพื่อนก็นี่แหละครับศึกษาไว้นี่ครับ ช่างวิเรื่องทาก็คงจะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับในการซ่อมไมค์ลอยนี่เพื่อนไม่ค่อยดูนะ เพื่อนไม่ค่อยชอบดูเลย ผมก็เลยได้แต่เพียงว่ามาเล่าสู่เพื่อนฟังแค่นี้แหละ ไปวัดไฟตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นตามที่ผมดูแล้วเนี่ยเพื่อนก็ไม่ค่อยได้ชอบดูนักนะครับ สู้พวกที่เป็นเครื่องขยายเสียงไม่ได้ ก็เลยนี่มาเล่าสู่ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าใครอยากซ่อมก็เอาดูหน่อยว่าความถี่มันเท่าไหร่ยังไงนะครับ แรกคิดตันมาเนี่ย ถอดออกมาแล้วก็อย่าไปสลับกันระหว่างตัวรับกับตัวส่ง ในส่วนของไมค์ลอยเนี่ยตัวนี้ถ้าฐานมันเน่าหน่อยก็ดูทำความสะอาดในส่วนของตรงนี้ ถ้าคลื่นความถี่มันไม่ตรงกันหรือการปรับอะไรต่างๆต้องมีเครื่องวัดสัญญาณมีเครื่องวัดความถี่ด้วย แล้วก็เครื่องวัดกำลังส่งของมันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราเป็นการงมซ่อม มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จะบอกให้รู้ว่า ให้เพื่อนมือใหม่ได้เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่ ซ่อมไมค์ลอยเนี่ยมันก็คือภาครับวิทยุ FM ตัวนี้ก็คือเครื่องส่งวิทยุ FM นั่นแหละ มันเป็นอยู่แบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วถามว่ามีความยุ่งยากไหมมันก็ต้องมีความยุ่งยากขึ้นมาเป็น2เท่า ในการซ่อมวิทยุ FM เพราะว่าตัวนี้มันต้องส่ง มันมีภาคส่งในภาครับไง แต่ในส่วนของวิทยุ FM เนี่ยมันมีสถานีซึ่งมันส่งอยู่แล้ว นะตัวนั้นนะครับมันก็เลยหมุนไปยังไงก็เจอสถานีนะครับแต่ว่าในส่วนของไอ้เจ้าตัวไมค์ลอยเนี่ยมันไม่ใช่ละ นะครับถ้าความถี่มันเบี่ยงเบนกันเล็กน้อยเนี่ยถ้าเราปรับชดเชยที่ขดลวดไม่ได้เนี่ยก็คือนั่นก็หมายความว่าระยะส่งมันจะต้องไกลลงนั่นเอง นะครับมันก็เป็นอย่างนั้นนะเพื่อนนะ ผมคงจะต้องไปซ่อมต่อไป นะครับมันเป็นอย่างนั้น ในส่วนของเจ้าตัวไมค์นะครับเราก็มาดูกันนะครับ มีอะไรข้างในนะครับ ชอบรื้อดูนะ ตัวนี้มันต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะ ปกติแล้วมันต้องแกะด้านนี้นะครับแต่กลัวมันเป็นรอยก็เลยมาแกะตรงนี้ มันยิ่งเป็นรอยยิ่งกว่าด้วย <laughs> วางไป นะครับ เป็นหลอดไฟต่างหากนะนี่นะมันจะแกะดูข้างใน นะครับ ก่อนที่จะแกะออกมาก็จะมีสายแบบนี้ เอาออกก่อน น่าจะเอาตัวนี้ออกด้วยนะครับ เอาคัตเตอร์เอาอะไรมาแงะๆนี่มันก็น่าจะออกแล้วนะนี่นะ แต่มองหาคัตเตอร์อะไรไม่เจอ โอ้นะครับเดี๋ยวหาคัตเตอร์ก่อน อยู่ไหนนะคัตเตอร์เนี่ยนะ ไม่เห็นมีคัตเตอร์อะไรวันนี้คัตเตอร์หายนะครับเดี๋ยวเอาตะกั่วแถวนี้ออกก็ น่าจะเห็นข้างในแล้วล่ะ ไม่มีอะไรนะวันนี้แกะดูเฉยๆนะครับ ไม่ถนัดนะครับแบบนี้โอ้ไม่ถนัดเลย ทำไมไม่ถนัดขนาดนี้ นี่ ออกยังไงล่ะทีนี้ น่าจะถอยหลังนะ นะครับ โอ้โห เยี่ยมจริงๆเลยเนี่ย นี่เห็นไหม 256.9 นะครับ ตัวนี้มันเนี่ย ก็ 256.9 เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้คือภาคส่งนะมีตัว T เนี่ย transmit นะ T ส่งตัวนี้ R receive นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับข้างในเห็นไหมครับ พวกนี้ก็เกี่ยวกับขยายไมโครโฟนนะ พวกนี้ก็สร้างความถี่ ขยายกำลังส่งออกอากาศ นี่คือ converter แปลงไฟจาก3โวลต์เป็น9โวลต์ตัวนี้ เพราะว่าแบตเตอรี่3โวลต์นี่ มันเลี้ยงวงจรไม่ได้ เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันกินมากกว่า3โวลต์นะ ตัวนี้มันจะเป็น9โวลต์หรือเปล่าดูนะ ตัวนี้ต้องใส่หลอดไฟด้วยนะครับ ใช่ครับเดี๋ยวดูนะเพื่อน <coughs> ตัวนี้จะทำหน้าที่แปลงไฟนี่ครับ บอร์ดวงจรเนี้ย เพื่อนมีไอเดียอะไรดีๆก็ลองดัดแปลงดูนะ แบตเตอรี่3โวลต์นะเปลี่ยนเป็นแรงดันที่สูงขึ้นได้ ตัวนี้เท่าไหร่ ที่เคยพบเห็นก็9โวลต์นะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ นี่ไฟเข้ามานะ นี่ไฟออกแล้วเนี่ย ตัวไหนกาวนะดีดูกัน ตัวไหนกาววะ นี่กาวนะ2โวลต์นะเนี่ย เฮ้ยแบตมันอ่อนหรือเปล่า แบตมันอ่อนหรือเปล่า ไฟเข้า 2.5 น่าจะแบต ฐานมันอ่อนนะเนาะเดี๋ยวลองใหม่นะครับ เอาจากตัวนี้ก่อน ตัวนี้อ่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่สปริงมันไม่ค่อยดีนะผมพอดีแกะออกมาผมกะว่าผมจะทำความสะอาดสปริงนะครับ ก็เลยถือโอกาสที่จะแกะออกมาให้เพื่อนดูด้วยนะครับ ตอนนี้ยิ่ง 2.3 เองนะครับเนี่ยออกมาเท่าไหร่ครับออกมา 7 เลยนะครับนะ 7.5 นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนตัวนี้คือตัวแปลงไฟนะครับนะ ปกติต้อง3โวลต์นะเพราะว่าแบตเตอรี่รู้สึกอ่อนแล้วนะครับ เหลือ2กว่าเองนะครับถ้า3โวลต์มาอาจจะเป็น9นะครับตัวนี้ นะครับถ้าชุดนี้ไม่ทำงานไดโอดมันขาด L มันขาดไฟมันไม่มีไฟไม่ออกไม่สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนก็ดูด้วย นะครับเห็นไหมครับเทคโนโลยีสุดยอดมากนะครับ แบตเตอรี่3โวลต์ทวีแรงดันขึ้นเป็น7โวลต์นะเดี๋ยวนี้นะ7โวลต์9โวลต์อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วค่อยมาเลี้ยงวงจรอีกทีหนึ่ง นะครับ เนี่ยเพราะว่าแบตเตอรี่แบบนี้หาง่ายถ้าเป็นแบตเตอรี่แบบสี่เหลี่ยมมันจะหายาก นะครับมันเป็นแบบนั้น เยี่ยมจริงๆเลย ทีนี้ผมก็กล่าวว่าผมจะทำความสะอาดในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้ ก็น่าจะ2ตัวเลยนะครับ ตอนนั้นก็คงจะเหมือนกันนะอีกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูนะผมจะแกะออกมาก็ได้ ง่ายหรือว่ายากเพียงใด แต่เท่าที่ดูแล้วไม่ยากนะครับนี่แกะออกมา ใช้ความร้อนของหัวแรงตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็ดึงตัวนี้ออกมา น่าจะได้แล้วนะ เดี๋ยวดูออกมานะมันจะได้ไหมนะครับถ้าดึงออกมา นี่ไงไหมครับ แล้วทีนี้ผมจะทำความสะอาดแล้วก็เอาตะกั่วเคลือบสักเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ ทำความสะอาดนี่ก็คงจะใช้พวกแปรงพวกทองเหลืองอะไรขัดนะครับหรือว่าในส่วนของคัตเตอร์ขูดๆออกก็ได้ ในที่นี้คัตเตอร์หายไปแล้วนะครับเอาเป็นว่าทำความสะอาดตรงนี้แล้วตะกั่วพอกๆหน่อยนะครับ ขั้วแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะใช้งานได้แจ๋วเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันเข้าสนิมอยู่เนี่ยแม้เนี่ย นะครับแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีแล้วล่ะนะครับ นี่ก็คือ คร่าวๆนะ เพื่อป้องกันว่าไม่ให้เป็นสนิมนะเพื่อนอย่าลืมนะครับถอดแบตเตอรี่ถ่านออกด้วยเวลาเลิกใช้นะครับเดี๋ยวมันจะเน่าใส่แบบนี้นะเกิดเป็นสนิมเลยครับต้องขูดสนิมออกแล้วก็หลักใหญ่ใจความก็จะเอาอยู่แค่นี้นะ จุดนี้นะครับทำความสะอาดหน้าสัมผัสจุดนี้ตัวอื่นก็ไม่เท่าไหร่นะครับเอาตรงนี้นะครับเอาออกหมดทั้งอันเลยนะครับ ทำความสะอาดออกแล้วก็เอาตะกั่วเคลือบซะหน่อยนะครับนะ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ แล้วทีนี้ก็ดำเนินการเอาไปประกอบเข้าเครื่องเข้าอะไรมันแล้วก็ลองกันต่อไป ตัวไหนมั่งเลย นะครับโอเคนะครับบ่นมามากแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอก่อนแล้วกันนะครับ เราค่อยว่ากันต่อนะครับนะ สำหรับคลิปต่อไปคลิปนี้ เล่าให้ฟังนะครับว่าเนี่ยทำความสะอาดสปริงด้วยนะครับเป็นอย่างนั้นนะฮะ เล็กๆน้อยๆครับช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะสวัสดีครับ